โอ้โห นี่บอกไม่ใหญ่นะใหญ่กว่ากูอีกกระป๋องโค้ก
กูเจอเข้าแล้ว
อืม
ผู้ชายที่พระเจ้ามาเสิร์ฟ
เนยนาผู้มีเซ็กแทนเซ็กสเขาเรียกถ้าเจอพี่นิกกี้ผู้หญิงเขาบอกว้ายปีศาจหกคูณหกถ้าเมื่อไหร่มึงหมดกูสปอนเซอร์มึงปีหนึ่งเลย หลายคนก็รู้จักผมมานานนะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้จัก safe house ผมเนาะวันนี้ผมก็พามาอยู่ใน safe house ของผมนะฮะ อยู่ที่ซอยเก้านะครับ แล้วก็ผมนะนิกกี้พิ้มนะฮะ playboy กลับใจ เราก็เลยตั้งชื่อรายการนี้ว่า PlayBoy SOI เก้าเนาะผมไม่ต้องมีเขาเรียกว่าพี่ที่รู้ใจมาช่วยสัมภาษณ์พี่ไมกี้แบล็กเนาะพี่ไม กี้แบล็ก
What's up What's up What's good
What's up What's up แขกรับเชิญของเรานะ
น้อง
น้องเนย
เนยนา
เนยนา น้องเนยนา
ใช่ ชื่อน่ารักมากเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมทำไมถึงเนยนานะ
ทำไมถึงเนยนาก็มารายการนี้ทั้งทีก็จริงๆอะชื่อเนยแต่ว่าผู้ชายตั้งให้เราก็ต้องแบบ
ชื่อเนย เนยเพราะว่า มันอร่อยเหรอ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารก็ค่อนข้างที่จะมัน
มัน
ใช่แต่พอมาอยู่บนตัวหนูก็ค่อนข้างที่จะแบบมันเผ็ดเด็ดร้อน
มันเผ็ดเผ็ดร้อน
ใช่รวมกันก็เลยเป็นเนยนา
อย่างอย่างนี้แปลว่า
ว้าว
อย่างนี้แปลว่าเป็นเป็นคนอย่างนี้ต้องลื่นนะ She's wet she's wet bro
Yeah,
<laughs>
she's wet she's เปียกแน่นอน
all right. Slippery
slippery เป็นคนแชะแชะไหม
แชะแชะไหม ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าสถานการณ์จะพาไปเปียกหรือเปล่า
โอเค
อ่า
วันนี้มีคำถามเยอะนะคำถามคำถามแรงด้วยนะแต่แต่ขอ้ขอนิดนึงคือขอไม่แอป
จริงเหรอคะ จริงเหรอได อ่าได
ขอตอบต้รงๆนะฮะ
แล้วมันจำเป็นเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องจำเป็นมาก
อ่า
โหพี่
คู่สมรสทุกวันนี้นะที่มีปัญหาหย่าร้างกันก็เพราะว่าเซ็กส์ไม่ถึงใจ
ใช่
แอบไปมีชู้แอบไปซื้อกินกันเพราะว่าเซ็กส์ไม่ถึงใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ชายทำการบ้านดีผู้หญิงให้ความร่วมมือ
อืม อืม
มันก็จะมีความมีเซ็กส์ที่ดี
ใช่ ของน้องชอบมีเซ็กไหม
จริงๆหนูต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนมุมมองคนสมัยก่อนอะ
พี่ไมกี้แม่งหลับหลับเลยเออ
เขาจะมองว่าเรื่องเซ็กอะเป็นเรื่องที่น่าอายแต่โดยส่วนตัวสำหรับหนูอะเรื่องเซ็กอะมันคือห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของชีวิต
อืม อืม
ถูกปะอ่าสำหรับหนูอะ เซ็กคือคือครึ่งหนึ่งของชีวิตไปแล้วอะเออเ
อืม
ห้าสิบหกสิบเลย
พราะว่า ใช่เพราะว่าเราจะกระชับความสัมพันธ์ได้อะ
พี่ กระชับ เออ
มันต้องมันต้องมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมันถึงจะเข้าใจกันมันถึงจะมีอะไรได้พูดคุยกันถูกไหม
พี่ โอเค โอเคอันนี้ อันนี้เข้าใจ แต่ว่าน้องรู้ไหมว่าถ้าพี่นิกกี้สัมภาษณ์เนี่ยแรงนะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เอาจริงๆ พี่ว่าตอนนี้คนที่ดูอยู่ทั้งบ้านอยากจะรู้หมดเลยว่า
อ่า
น้องว่าน้องเป็นคนกีใหญ่ไหม
หนูเป็นคนขี้ใหญ่ไหมหรอ
กีใหญ่ไหมน้องกีใหญ่ไหมอะพี่อยากรู้อ่ะสมมติถ้าเพชรบาทถ้าบอกพี่นิกกี้กล้วยใหญ่ไหมพี่บอกใหญ่กล้วยใหญ่อ่ะกล้วยใหญ่พี่ไมกี้กล้วยใหญ่ไหม
หรอ
เขาว่าพี่
ไม่เคยมีใครบ่นนะ
<laughs> ไม่เคยมีใครบ่น
<laughs> น้องเนยกีใหญ่ไหมอยากรู้
ดูจากขนาดตัวหนูว่าคือหนูเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วหนูจะใหญ่ได้ยังไงหนูไม่ใหญ่
เออ เออ เป็นคนกีเล็กกีเล็กมีปัญหาไหมเวลาเจอคนกล้วยใหญ่
หนูก็ไม่เคยเจอขนาดนั้น
ไม่เคยเจอใช่ไหม
ใช่
อยากเจอไหม
อยากเจอไหม
เคยเจอสีผิวไหม
<laughs> ไม่เคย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 
เคยเจออย่างนี้ไหมสไตล์อย่างเงี้ย
ไม่เคยค่ะแล้วก็ไม่กล้าด้วย
พี่ไมกี้นี่ฉายามีฉายานะ
<laughs> จริงเหรอคะ
ใช่
ฉายาอะไรอ่ะ
กล้วยดำในแดนแอฟริกา
จริงเหรอ
ใช่
นี่ import มาใช่ไหม
พี่เป็นครึ่งผิวสีจ้ะ
เออพี่ไมกี้เป็นครึ่งเลยเผื่อคนเขายังไม่รู้จักพี่ไมกี้เขาเป็นนักร้องแต่เผื่อคนไม่รู้จักพี่ไมกี้เป็นลูกครึ่งเหรอวะ
เป็นลูกครึ่งแอฟริกันอเมริกันไทย
แอฟริ
คุณพ่อมาจากแคลิฟอร์เนียครับผม
แอฟริกัน
อเมริกัน
ก็แอฟริกันก็กล้วยใหญ่นะมิกกี้เมาส์ใหญ่
อ่า
แอฟริกันแล้วก็ไทย
ไทย
ไทยกลางๆเปล่าวะ
แม่อยู่กาฬสินธุ์
แต่ไทยแม่งแข็ง
โอ้แน่นอน
โอ้โห
คนอีสาน
แอฟริกาเอ้ยเดี๋ยวก่อนแอฟริกากล้วยยาว อเมริกา กล้วยใหญ่ คนไทยกล้วยแข็งโอ้นี่คุณไม่ครบเลยหมดเลยนะ
มีผมเป็นผู้ชายเอาว่าง่ายๆ
หรือคุณได้ข้อด้อย
ไม่ผมขอบอกดีกว่าว่าผมเป็นผู้ชายที่
ลูกรักพระเจ้า
ผมเป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมมีทุกอย่างเพียบพร้อมยกเว้นตังค์
เออ เออไม่เป็นไร
มีหมดเลย
ไม่เป็นไรก็ทุกวันนี้คุณก็ขายอยู่แล้วอยู่แถวหน้า วัดพระแก้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม้ละพันห้า
<laughs> อ่ะเราคุยถึงน้องกันดีกว่าน้องเนยผู้ชายมิกกี้เมาส์ใหญ่สุดกี่นิ้ว
ที่เคยเจอเหรอคือหนูอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้รู้ขนาดไซส์ขนาดนั้น
อืม สมมุติสมมุติมือ
สมมุติใช่ไหม
สมมุติอ่ะสมมุติมืออ่ะลองเลยอ่ะ
ที่เคยเจอที่เคยเจอแบบใหญ่ที่สุดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีปัญหากับเราอ่ะก็
อืม
กระป๋องโค้ก
โอ้โห นี่บอกไม่ใหญ่นะใหญ่กว่ากูอีกกระป๋องโค้ก
มันไม่ได้เป็นกระป๋องโค้กแบบ
กระป๋องโค้กนี่ไม่ใหญ่กว่ากูอีกนะ
มันไม่ได้เป็นกระป๋องโค้กสมัยก่อนมันคือกระป๋องโค้กสมัยนี้
อ๋อ ไอ้เหี้ยก็ยังใหญ่อยู่นะกระป๋องโค้กสมัยนี้อ๋อกระป๋องอย่างนั้นกระป๋อง
กับเออแล้วคือ
เอออันนั้นนะประมาณกูเลยเออ
อ่ะ อันนั้นอ่ะมันเป็นปัญหาสำหรับเรา
เหี้ยเพิ่งมาขนาดนี้เลย
ที่แบบประมาณนี้ก็แบบยาวๆแล้วซึ่ง
เออ อ่าอ่า
มันมีปัญหาตรงที่ทำให้เราอะรู้สึกเจ็บแล้วมันไม่สนุกก็เลยไปเล่ากับเพื่อนก็เลยไปเมามอยกับเพื่อนว่ามึงกูเจอเข้าแล้ว
อืม อืม
ผู้ชายที่พระเจ้ามาเสิร์ฟก็คือกระป๋องโค้ก
เออโทษนะ
<laughs> ไม่ใช่กระป๋องโค้ก
เลือดเลือดเลือดไหลไหมกีกีเป็นแผลไหมฉีกไหมเออฉีก
เจ็บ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 
เจ็บนี่คือฉีกไหมเอออยากรู้
ที่ที่มีปัญหาคือที่มีปัญหาคือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
เชี่ย
แล้วแล้วพอถ้าถ้าถ้าผู้หญิงที่เคยเป็นอ่ะจะรู้ว่าถ้ากระเพาะปัสสาวะอักเสบปุ๊บจะเป็นอะไรที่ทรมานมากก็คือแบบเวลาเวลาปัสสาวะเออ
พี่รู้พี่พี่ทำผู้หญิงเพราะวักเสิร์ฟบ่อย
เวลาปัสสาวะอะมันจะเจ็บแล้วมันจะแสบ
คุยเลยสัตว์เออเออ
ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาสำหรับเรา
อืม
ก็เลยคิดว่า เออโอเคความสัมพันธ์มัน <laughs> ความสัมพันธ์มันไม่น่าจะไปต่อได้เลยแบบประมาณนี้
อ่า โอเคแล้วเคยเจอผู้ชาย มวยเล็กสุดเท่าไหร่กี่นิ้ว
หนูไม่รู้ขนาดแต่แต่หนูไม่เคยเจอเล็กขนาดนั้นอ่ะ
ประมาณทำมือทำมือ อ่ะสมมติเล็กสุดเล็กสุดเล็กสุด
เล็กสุดก็
ขอดูนิ้ว
ก็มาตรฐาน
มวยไม่แข็ง
ขอนิ้ว
อ่ะ
เออ
นิ้วมือ
ถ้านิ้วมือเหรอก็ประมาณเนี้ยมั้งแบบก็
แล้วรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงไม่โอหรือว่า
ก็เฉยๆปกติ
เฉยๆไหมแล้วถ้าสมมุติว่าผู้ชาย
หนูหนูอาจจะไม่ได้เจอแบบเล็กขนาดนั้น
อ่าอ่า
ใช่
มวยเล็กกับมวยใหญ่ให้เลือก เลือกอะไร
โหหนูไม่เคยเจอขนาดแบบกลางๆอ่ะหนูก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรแต่ถ้าให้เลือกก็คงเลือกแบบที่เคยเจอก็คือเออแบบเล็กละกัน
เออเออ เล็ก
ใช่ธรรมดา
เพราะว่ากลัวกลัวกีพัง
ใช่กลัวกี่พังสอสองกลัวไปต่อคนอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอา
ใช่
น้อง น้องอยู่คบอยู่คนนี้น้องวางแผนไปต่อคนอื่นเลยเหรอ
เอาก็เผื่อแบบว่าเอ่อความสัมพันธ์
เขาเป็นผู้หญิง independent ไงมึงเออผู้หญิงสมัยนี้เขา independent แล้วเขาไม่ได้แบบว่าต้อง
ระดับอื่นแบบ มันไม่ได้อะไรอย่างงี้เออ
มีอะไรกับมึงแล้วเขาต้องแบบโอ้โหมาแต่งงานมึงไปไปหาเดี๋ยวนี้
ตายกับมึง
เออ
เขามีอะไรกัน featuring กันเรื่องปกติ
เออ
แล้วรู้ไหมถ้าสมัยนี้นะสมัยพี่เนี่ยถ้าเวลามวยไม่แข็งอะ
อืม
หรือมวยเล็กนี่คือเฮี้ยนี่คือเพื่อนแม่งล้อไปถึงยันลูกคลอดเลยนะแต่สมัยนี้แม่งไม่ต้องกลัวละ
อ่ะ จริงเหรอ อ่ะ
รายการ PLAYBOY SOI 9 ก็ต้องมีของดีๆให้ก่อน
อืม
เปิดตัวด้วยตัวนี้ก่อนเลยนี่เอ็น
ตัวไหนคะ
พี Gel ตัวนี้เนี่ยนะแม่งอยู่ในตลาดมา หกถึงเจ็ด ปีแล้ว รู้ไหมว่า เอ็น พี Gel ทำอะไรได้บ้าง เอ็น พี Gel เนี่ยแม่งเพิ่ม ทำให้ ถ้านวดไปทุกวันใช่ไหมเช้าเย็นน่ะกล้วยจะใหญ่ขึ้น สองถึงสาม
อืม
นิ้วภายในเดือนเดียวนะ ลูกค้าเราอ่ะเป็นลูกค้าที่ เขาเรียกว่า repeat ภาษาภาษาบ้านคือ
อืม
repeat คือซื้อซ้ำอ่ะ
ซื้อซ้ำ
อ่ะ
ดังนั้นเนี่ยของเราดีเห็นภาพไหมแล้วก็ถ้าสินค้าในตลาดเนี่ยเป็นแบรนด์พวกอย่างเงี้ยถ้าอยู่ได้ หกถึงเจ็ด ปีนี่คือแม่งสุดยอดแล้ววันนี้มีคำถามมาถามอยากจะรู้ว่าสเปคที่น้องชอบเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
เนยนาเป็นคนไม่ได้มีสเปคตายตัวคือชอบพูดคุยแล้วรู้สึกสนุกรู้สึกแบบ
อืม
เราพูดคุยแล้วมันไปต่อได้อะไรเงี้ยก็ก็ก็นั่นแหละ
อืม
มันอาจจะเป็นสเปคก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ย ไม่ได้มีตรงนั้น
ได้หมด
ได้หมดก็แบบ
ได้หมดคือ
น่าจะมีนะ
จะขาวตี
ชอบผู้ชายผู้หญิง
ไหนเห็นไหมขาวตีมาแล้ว
หนูชอบผู้ชายไม่ไม่หนูหนูบอกว่า
และเคยเคย featuring กับผู้หญิงไหม
ไม่เคยจร
แอะจริงอ่ะไม่เคยิ
ง
ก็คือก็คือไม่
หนูหนูไม่ได้เบี้ยนนะ
อ๋อก็คือเคยกับผู้ชาย
ทรงหนูคือเบี้ยนเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ถามดูไงเพราะว่าเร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 าเปิดรายการเราเปิดเราอยากจะรู้
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ไม่ยังยังค่ะ
เราเคยมีแต่ผู้ชายอย่างเดียวชอบคนแก่ชอบเด็ก
ใช่ ชอบคนโตกว่าชอบแก่ใช่ใช่
ชอบคนโตกว่าอ่าเราสองคนมีลุ้นแล้วเว้ย
มีลุ้น
ชอบโตกว่าเพราะว่าเด็กไม่เคยใช้เลยนะ
เอามันไม่ชอบเด็ก
เด็กมันไม่ยอมใช้บอสนี่ถ้าเด็กแม่งใช้บอสเนี่ยเอาทั้งวันเลยนะมึง
ไม่ยอมใช้เอ็นพีเจ จบ
ที่ไม่ชอบเด็กเพราะว่าเด็กค่อนข้างที่จะแบบคุยคุยยากแล้วแล้วเหมือนเขา
อืม
คุยอะ
แบบเออ แล้วเหมือนเขาแบบ ไม่รู้ว่าแต่เป็นคนชอบผู้ใหญ่เพราะว่า attitude เขาได้ด้วยแหละ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เปย์เปล่า
รู้เรื่อง รู้เรื่อง
ผู้ใหญ่เปย์ว่า
คุยไม่รู้เรื่องอะปะห้าหมื่นปะ
เด็กก็เปย์
เปย์เปย์ <laughs> เพื่อคุยเรื่องพี่พี่ไม่ทำผิดมาวันนี้
อ่ะมามามา อ๋อ อ๋อ
พี่ไม่ทะเลาะนะเดี๋ยวพี่โอนให้สามหมื่นเออจบนะเออ
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นอ่ะจบ
เซ็กในความหมายของเนยนาเนี่ยคืออะไร
อืม
สำคัญกับชีวิต
ค่ะ
คู่หรือชีวิตประจำวันแค่ไหน
เซ็กความหมายของหนูสำคัญทั้งสองอย่างสำคัญทั้งในชีวิตคู่แล้วก็สำคัญทั้งในชีวิตประจำวัน
ฟังไว้นะฟังไว้นะ
ถ้าสมมติว่าอย่างในชีวิตประจำวันอะคุณทำอะไรนอกจากคุณทำงานคุณทำงานเหนื่อยๆแล้วคุณทำอะไรโอเคบางคนอาจจะเล่นเกมอาจจะเล่นอะไร
พี่ไมกี้ชอบชักว่าว
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
ฟิตเนสกับชักว่าวพี่ไมกี้เขาจะชอบเล่นฟิตเนสกินโปรตีนชักว่าวสามอย่าง
<laughs>
ไม่ให้ไม่ให้แก้ตัวเลยเหรอ ขอแก้ตัวเลยนะ
โอ้นี่กับงูเรื่องงูมาเล่าใช่ไหม
มือสั่นมือสั่นอ่า
ขอแก้ตัวได้ไหม อ่าอย่าบอกว่าตอนนี้ผมทำอันนี้อยู่ทำอ่ะ semen retention
นี่ได้ส
คือการ คือการอ่าเราไม่ไม่ช่วยตัวเอง
ความรู้ความรู้
คือเก็บน้ำเอาไว้เพื่อที่จะให้เรามีโฟกัสการทำงานอย่างอื่นด้วย
บึก อ่าเป็นของแก
เวลาเราไม่ไม่ไม่เสพสื่อลามกแล้วก็ไม่ช่วยตัวเองเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้เราเวลาเราจะอยู่กับคู่ผู้หญิงเราเราจะมองเขาสวยขึ้นกว่าเดิมแล้ว
อ่
อ่
ก็เว
า
า
ลาเวลา
อ่าเขาเรียกว่าให้ค่าทางทางเอ่อ
อารมณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ภายนอกมากกว่าภายในเออ
ใช่มันมันก็เลยก็เลยก็เลยเก็บเก็บเอาไว้
อ่าฮะ อ๋อ
เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นภาษานิกกี้เขาเรียกว่ามันเป็นวิชาที่ขังกามอารมณ์ คนเราแม่งมีปีศาจนะในตัวแม่งเหมือนมี
ใช่ใช่
อืม
เทวดากับไอ้ปีศาจมึงกำลังขังกามอารมณ์ไว้โดยที่มึงไม่เอาซีเมนต์ออก
อืม
ใช่
ถูกต้องไหมถูกไหมถ้าเป็นคนจีนเขาเรียกพลังชี
ใช่ ฉี่ใช่
ชีคือมึงไม่เอาชีออกเลยใช่ป่ะ
ทำทำมาได้สามเดือนกว่าแล้วเดี๋ยว
<laughs> แล้วตอนนี้เป็นไงเอ้ยหล่อขึ้นนะพี่อ่ะ
สามเดือนกว่าแล้วมันก็รู้สึกดีโฟกัสเวลาออกออกกำลังกายก็ฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็
อืม อืม
ต้องกินโปรตีนด้วยแหละ
ดูสื่อลามกบ้างมั้ยดูหนังโป๊บ้างปะ ดูหนังโป๊
เมื่อก่อนอะไม่เคยดูจนมีแฟนคนหนึงบอกว่าเธออะเหมือนต้นไม้เลยแบบไม่เด็ดไม่ดวงหนูก็เลยแบบอ้าวพูดจาแบบนี้ใช่ไหมกูจะเลิกกับมึงพอหลังเลิกพอหลังเลิกกับมันใช่ปะหนูก็ดูหนังโป๊เพื่อศึกษาว่ามันควรจะเป็นยังไงแล้วเราเป็นแบบที่เขาว่าจริงหรือเปล่าก็มองก็หันมามองกับตัวเองเฮ้ยเราเป็นแบบนั้นจริงๆ
ดูเลย
อืม
เราเราทำแบบแบบที่เขาต้องการไม่ได้ก็เลย ก็เลยเรียนรู้จากการที่ดูหนังโป๊ซึ่งซึ่งมันไม่ผิดนะหนูว่ามัน
อืมอืม
มันไม่ใช่เรื่องผิดอ่ะ
ไม่ผิดหรอ
น้องเคยก๊อปปี้ไหมก๊อปปี้เขาอะท่าทางเออวิชา
เอาวิชามาใช้
มีสิ
มาใช่ไหม
อ๋อ
ดูแล้วไม่เอาวิชามาใช้ดูทำไม
เป็นไงบ้างดูหนังโป๊เนี่ยมันไม่ดีนะพี่พี่ให้ให้ความรู้กับเด็กหน่อยเดี๋ยวบางคนเขาคิดว่าดูหนังโป๊เยอะมันดีนะมันไม่ใช่นะ
หนังโป๊อ่ะจริงๆบอกเลยว่า
เออให้ความรู้นิดนึง
ดูเยอะๆไม่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบนสมองเราเนี่ยมันจะมีโดปามีน receptor
เห็นไหมโดปามีนนี่ให้ความรู้นะ
อ่า ถ้าเกิดเราดูเมื่อไหร่ดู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 แล้วมันจะทำให้ให้ต่อมไอ้สมองเราอ่ะมันจะรับจนมันชาชิน
ใช่ ใช่
แล้วต่อไปพอเราดูหนังโป๊เยอะพอเรามาอยู่กับแฟนเราเนี่ยเราจะดูแฟนเราเราจะไม่มีอารมณ์
ถูก
มันจะมันจะมันจะด้านไปเลยไ
ถูกนี่เรื่องจริงครับ
หมายถึงว่าแบบ
อ้เรื่อง
อันนี้ตามหลักวิทยาศาสตร์
ความสุขเราอะถูกหลั่งไปแล้ว
ถ้าถ้าดูเยอะถ้าดูเยอะใช่มันมันจะมันจะเริ่มแบบพิสดารไปเรื่อยๆมันจะเพี้ยนไปเรื่อยดูเยอะไม่ดีครับ
ใช่ ใช่ ใช่
หมกมุ่นไม่ได้
ถูก
ดูบางครั้งให้เป็นแบบเป็นรสชาติอะได้ไม่แปลก
นานๆทีเออ
อ่านานๆทีได้ครับคือถ้าเกิดอย่างอ่ะสมมติว่าเด็กๆเราอ่ะ สิบห้าเดี๋ยวช่วงสิบห้าถึงยี่สิบสองอ่ะไล่มาฟังเลย
ใช่ เออ
สิบห้าถึงยี่สิบสองถ้าดูหนังโป๊เยอะเนี่ยจะบอกเลย
เออ
จะ stunt their grow จะตัวไม่สูงตัวไม่ใหญ่
ดูแล้วมันทำให้สมองส่วนกลางเนี่ยที่เรียกว่าโดปามีนเนี่ย
อืม
มันเสียหายแล้วมันจะทำให้เรากลับไปมีเซ็กแบบธรรมชาติไม่ได้
ใช่ เราจะไม่อยากออกไปหาจีบผู้หญิงหรือคุยคือจะจะรู้สึกประดักประเดิดจะคุยก็ไม่กล้าคุยว่าโอ๊ยผู้หญิงสวยผู้หญิงสวยความสวยอยู่บนรีโมทกูกดเอาเมื่อไหร่ก็จะเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ย
ใช่ อืมอืม อ่า อ่า
อืม
เออ
แล้วคือมันก็เลยแบบมันง่ายไง
เออ
แล้วพอมาเจอกับของจริงบนลงสนามจริงอ้าวชิบหายแล้วไม่ไม่ไม่เป็นเหมือนที่กูเห็นมาในหนังวะ
อ่
ใช
เฮ้ยเราก็จะมีปัญหา
่
า
คือคือพูดง่ายๆแม่งไม่เฟี้ยว
การแข็งตัว
อ๋
อ่ะ
แต่ไม่เพียว
คือคือแนะนำเลยว่าถ้าอยาก
อ
เป็นแค่คนดู มึงดูหนังโป๊ แต่ถ้าอยากเฟี้ยวมึงต้องเป็นตัวแสดงเอง นั่นคือสิ่งที่มึงต้องการ
yes sir
ถูกต้องไหมเออแต่เรากลับมาที่เรื่องความรู้เรื่องเซ็กก่อน
ใช่ใช่
มีเซ็กหรือช่วยตัวเองบ่อยแค่ไหน
เป็นคนไม่เคยช่วยตัวเองแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องช่วยตัวเองยังยังไงชอบมีเซ็กส์แต่ต้องกับแฟนเท่านั้นนะไม่ใช่แบบ
อุ้ย
อืม
กับคนอื่นหรือหรือแบบ
โอเค whoever ไม่ได้ต้องมีเซ็กอะบ่อยแค่
ใช่ใช่
อ๋อชอบมีเซ็กบ่อยแค่ไหนอ๋อ
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสี่วันตำๆก็
อาทิตย์หนึ่ง่ อาทิตย์หนึ่ง
โอ้
ก็สี่
สี่วัน
สี่วันต่ำต่ำ
วันมันก็ basic แล้วนะ
สำหรับกูนี่ปีหนึ่งสี่ครั้งนี่กูถือว่าเยอะแล้วนะ
หมายถึงว่าเมื่อก่อน
สี่วันต่ำต่ำอ๋ออ๋อ
ใช่ใช่แต่ว่า
อ๋อช่วงคือว่าข้าวใหม่ปลามันใช่ไหมช่วงแรกๆช่วงฮันนีมูนโอเค
อ่าด้วยด้วยด้วยค่ะ ใช่แต่พอมาหลังๆนี้ก็จะเป็นอ่ะอาทิตย์หนึ่งก็สองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยก็ดีนะได้เกณฑ์มาตรฐานอยู่นะ
ใช่อาทิตย์หนึ่งก็สองครั้งบางทีเอ่อหรือถ้าเกิดว่ามีช่วงไหนที่แบบเหมือนไปเที่ยวไปเดทอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบอาทิตย์หนึ่งสามครั้งสี่ครั้งอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าสถานที่ที่ไปก็คือ
ก็โอเคนะ
โอ้
เหมือนมาตรฐานอ่ะ
เซ็กแทนเอ็กซ์ไซส์
healthy มากเลย
เนยนาผู้มีเซ็กแทนเซ็กซ์ไซส์โอ้โหอาทิตย์ละสามสี่ครั้งไอ้เหี้ยเหมือนกูเข้าฟิตเนสเลยเหมือนเข้าฟิตเนสเลยใช่อาทิตย์หนึ่งสี่สามสี่ครั้งใช่ไหมล่ะ
แน่นมากบอกเลย <laughs> จริงเหรอ
โอ้โห
มันไม่ได้เป็นปกติของคนทั่วไปหรอกคืออย่างนี้หนูหนูจะเล่าเลยฟังคือ
เอาเนยนาใช่ไหม นะครับ คือพุงพุงพุงที่แบนนี่คือไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหม
คือเคยมีแฟน ใช่ใช่
เย็ดอย่างเดียว
<laughs> คือเมื่อก่อนเคยมีแฟนที่แบบเฮ้ยทำไมเขาทำไมเขาไม่มีเซ็กหนูก็เลยรู้สึกว่ามันผิดปกติหรือเปล่าอะไรอย่างนี้จนแบบอ่ะพระเจ้าเสิร์ฟมา
โอเค อืม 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 อืม
สำหรับผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็มีกันปกติก็เนี่ยอาทิตย์หนึ่งสามสี่รอบก็ก็คือปกติหนูก็เลยอ๋ออันนี้คือปกติใช่ไหมก็อ๋อเออโอเคงั้นก็ปกติ
เฮ้ยรู้ป่ะตั้งแต่สัมภาษณ์น้องมาขอนอกเรื่องนะชอบน้องอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะน้องจะพูดทุกอย่างว่าพระเจ้า รู้ไหมมันทำให้เรารู้สึกว่าคนที่มีทัศนคติอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบเหมือนกับกูเกิดมาบนโลกเนี้ย
เออ
อ่า
อะไรก็ได้เว้ยคืออะไรที่แบบเกิดขึ้นน่ะกูรับได้เพราะว่าผู้สร้างเป็นคนให้มาเป็นคนทัศนคติดีนะเป็นคนทัศนคติดีนะ
เออ เออ ซึ่งจริงๆมันคือคำของ แอล จี บี ที นะ
โอ
เอ้าเหรอ
้
ใช่คือแบบว่าอะไรแบบก็พระเจ้าให้มาไงแบบความสวยพระเจ้าให้มาหนูเลยแบบ
อย่างนี้ วันนี้น้องรู้ไหมว่าพระเจ้าให้น้องมาน้องจะโดนสองนะเนี่ย
ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่เสิร์ฟมาให้
ไมกี้
<laughs> Thank you ค่ะ God
ใครใครไปก่อน นายเล็กนายไปก่อนเราเป็นหัวหน้าแก๊งเราไปที่หลัง อ่ะโอเคอ่ะโอเคคนสมัยเนี้ยกลัวที่มีครอบครัว ผมรู้ผมรู้คือแบบไอ้เหี้ย ก่อนหน้านี้ผมก็เป็นไง
อืม
แล้วอยู่ดีเนี่ยพระเจ้า
พระเจ้า
พระเจ้าประทานพรมาตอนโควิดก็ตอนนั้นกำลังขับรถแบบตอนนั้นก่อนจะเป็นเมียเรียกว่าแฟนก็ขับรถกับแฟนเฮ้ยเหี้ยคนอื่นแม่งเป็นโควิดเขาต้อง
พระเจ้าเสิร์ฟมา
save ตังค์พวกเราแม่งดีเนาะไม่มีลูกไม่มีความรับผิดชอบเราใช้ตังค์กันดีกว่าไปหัวหินเลย
อืม
นี่เรื่องจริงนะกูลงไปในทะเลแก้ผ้าพระเจ้ากูโอ้ขอบคุณครับกูกูรู้สึกว่ากูรวยมากเลยเพราะว่ากูไม่มีอะไรเราต้องรับผิดชอบ
ไม่มี
อ่าฮ
นะ
ภาระ
พ
ะ
เลย
อกูกับเมียกูกอดกันตอนนั้นเป็นแฟนกูกับแฟนกูกอดกันโอ้จูบกันมีเซ็กกันอ้า พระเจ้าไอสัตว์หนึ่งอาทิตย์ต่อมาพระเจ้าเฮีย
พระเจ้าเสิร์ฟมาให้
ส่งมาสองขีดพระเจ้า กูไม่ได้เลย
มา
แต่ตอนนี้มีความสุขมาก
อ๋อ
ก็โชคดีที่พระเจ้าให้ลูกสาวที่สวยด้วยน่า
อืมสวย
เออ
รักด้วย
สวยน้องลูซี่ love อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ซินเลิฟน่ารัก
โอเค <laughs> เขาบอกว่ากิจกรรมบนเตียงในความคิดของเราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่และปกติเราจะเสร็จมีเวลาเซ็กไหม
อ่า อยากรู้เลยอันนี้
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่าเอสนานไหม เอสนานไหมเอาสั้นๆเลยเอสนานไหม
เคยนานสุดประมาณ สำหรับหนูเคยนานสุดก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็ธรรมดาโอ้น้องกูว่านะเนยนาเป็นคนแบบเรียบร้อย basic ว่ะ
หรอ
ถ้าถ้าพูดความจริงทั้งหมดนะ
เออ
อ่า
ถ้าพูดความจริงทั้งหมดนะ
อ่าใช่
อ่า
ค่อนข้างใสค่อนข้างจะใส
ครึ่งชั่วโมง ถ้าถ้าพูดความ
ค่อนข้างจะใส
ก็ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
จริงทั้งหมด คือเราเราจะไม่บอกว่าจริงไม่จริงนะ
ก็นานแล้วนะอ่า
อ่า
เพราะรายการเรานี่คือเราแม่งแบบเราแบบแม่งลงลึกอะ
อ่าเราเปิด
แต่ถ้าสิ่งที่น้องพูดเราเรา respect อ่าเรา respect ถ้าน้องเขาพูดว่าโอเคขึ้นจนเราก็
อ่ะ
ครึ่งชั่วโมงนี้ healthy นะ
พูดว่าเป็น healthy ธรรมดา
healthy เลย
เหรอคะ
ค่อนข้างจะ ไม่
อืม
บอกว่า basic ไม่ได้บอกบอกว่าค่อนข้างจะเป็นเกณฑ์มาตรฐานด้วยกำลังดีเลย
อ่าฮะ อ๋อ
อย่างของพี่ไมกี้เนี่ยต้องคุยกันว่าเอสทีในกี่อาทิตย์
หมายถึงต่อหนึ่งครั้งใช่ไหม
และเตียงพังยันอ่า
<laughs> ครึ่งชั่วโมงน้องเนี่ยรวมการเล้าลมหรือยัง
รวมแล้วรวม
รวมแล้ว
โอ้ยรวมเล้าลมเลยเหรอโ
แล้ว ใช
อืม
อ้ยอย่างนี้แล้วรวมเท่าไหร่วะแล้วมันสอดใส่ไงมันระยะเวลาห่างกันเนี่ย
่
ไอ้เหี้ยเขาคนธรรมดาเขาไม่ได้แบบพวกปีศาจเหมือนพวกเราพวกเรามันปีศาจเตียงไอ้เหี้ยสมัยก่อนเขามีฉายาให้ผมนะเขาเรียกถ้าเจอพี่นิกกี้ผู้หญิงเขาบอกว้ายปีศาจหกคูณหกปีศาจว่าอะไรหกคูณหกเขาบอกพี่พี่ดูไซส์ฟุตเดฟุตเตียงหกคูณหกพี่แม่งปีศาจหกคูณหก นักเย็ดในตำนาน กูเข้าไปทีซ่องนี่ไอ้เหี้ยนะ กูมีใบ gift voucher นี่นะ เขาคืนกูพร้อมตังค์เขาบอกเชิญออกข้างหลังแล้วคุณนิกกี้มาทีไรนี่แม่งไอ้เหี้ยสินค้ากูพังตลอดเลยอ่ะต่อต่อยังไงนะ
ครึ่งชั่วโมงประมาณนี้หนูว่า
healthy แล้วล่ะโอเค
ก็นานแล้วนะ
อ่าแล้วถ้าเกิดสั้นสุดล่ะ
ครึ่งชั่วโมง ถ้าสุดก็ ห้านาที
ก็ปกติจริงๆแล้วสิ่งที่น้องเขาเป็นเป็นเรื่องปกติเอ้ยอย่างแต่
โอเค นะ
เออ
กูเออ
นี่เดี๋ยวห้านาทีรวมแล้วรวมยัง
เพราะ ไม่เราโลม
โอ้
ใช่
นี่นี่พี่จะบอกให้นะแฟนน้องนะ ไอคนที่ห้านาทีอ่ะน้องพกนี่ไปเลยนะถือไว้เลย
มึงดูไว้พี่เขาให้มาแล้ว
เออ กูให้มึงนะเนย
มึงดูว่า
และมึงเอาไปให้ผัวมึง
<laughs> มึงดู มึงดูไว้พี่เขาให้มาแล้ว
เออ บอกว่าถ้าเมื่อไหร่มึงหมดกูสปอนเซอร์มึงปีหนึ่งเลย
<laughs>
นะมึงกินเข้าไปทีเนี่ยอย่างน้อยเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงต้องมีบอสเนี่ยแล้วต่อได้ด้วย
จริงเหรอ อ่าหมายถึงว่าเสร็จแล้วก็ยังโป๊กอยู่
นะ เดี๋ยว เสร็จแล้วต่อได้อาจจะแบบสักสิบสิบห้าทีให้มันแบบหายใจนิดนึงไม่ใช่เดี๋ยวแม่งบางทีโป๊กขึ้นมานี่ไอ้เหี้ยตัวแม่งรับไม่ไหวก็ไอ้นี่มันยังสู้อยู่นะมันช็อกตายนะเออ
อ่า อ่า
โอเค
บอส เฮ้ยไม่ได้เล่นๆนะตัวนี้มีคออนะเว้ยไม่ใช่ออยรู้จักออยป่ะ
รู้จักเขาเหรอ
ออย
และยา
อันนี้มีคออด้วยคออนี่คือแม่งขึ้นทีวีขึ้นบิลบอร์ดได้
อ๋
ว้าว
คือมาตรฐานขนาดนั้นเลยนะของเราอยู่ในตลาดมาสาม
อ
premium stamina ครับผมบอส
ถึงสี่ปีแล้วใช่ มีท่าโปรดไหมมีท่าโปรดไหม
มีถ้าบอกเรา
ท่าโปรด
doggy หนูชอบ doggy ที่สุด
doggy ทำไม
ว้า
doggy ทำไม doggy ทำไม doggy
มันเป็นท่าที่รู้สึกว่าแบบสุดใจ
ว้าว
เป็นท่าที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมัน
อืม
มัน feel ได้แล้วมันก็สุดใจอ่ะ
อืม
ถ้า doggy แสดงว่าเวลาผู้ชายเขาดึงผมเยอะก็ได้ใช่ป่ะ
เออ
อืม
ได้
มีปัญหาเรื่องขนลับไหม
หนูเหรอไม่ค่อยชอบถ้าเกิดว่าผู้ชายมีนะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีปัญหาตอนที่เรา oral sex
อ่าก็คือชอบชอบผู้ชาย
ใช่
clean clean ไม่ชอบอ่า
แบบเกลี้ยงเกลี้ยงใช่เกลี้ยงเกลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย clean clean
กูผ่านกูผ่าน
กูก็ผ่าน
กูมีขนแค่เฉพาะหน้า
กูก็
อ่า
ถ้าถ้าสมมตินะกูเป็นคนมีผม
ผ่าน
อ่า
มีหนวดมีเคราแต่ถ้าลงตรงนี้ไปกูไม่มีแล้ว
อ่า
ก็ wax เลย
อืม
แว็กขนตูดกูยังไม่มีเลย
wax wax เหมือนกัน Brazilian หมดเลย wax หมด
ใช่ใช่เนี่ยดูจักรแลไม่มี
แว็กเหรอคะ
เออไม่เออเป็นแบตเตอเลี่ยนเพราะว่าพอแว็กแล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ เจ็บใช่ไหม
เออมันผู้ชายอ่ะมันแบบ
ไม่แต่เรา แต่เรา wax เรา
อ๋ออ๋อ
เออ
wax มันง่ายกว่าเรา
แว็กไม่แต่ว่าบางทีมันเข้าใจป่ะว่าบางทีแว็กแล้วแบบมันมันยุ่งยากไง
อ๋ออ๋อ
กูด้วยความเป็นคนโทษนะกูเป็นคนโกนหมูหยองอยู่แล้วไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูก็ใช้คือขนกูเออกูโชคดีกูเป็นลูกครึ่งขนกูมันไม่ได้แข็งเหมือนแบบ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมคนไทยเนี่ยมันมันพอมันออกไปปุ๊บมันไม่เป็นต่อ หอมไหมหอมไหมหอมไหม
หอมแล้วมันก็รู้สึกแบบมีความวาวแบบ
ใช่ไหม เคยเจอไหมล่ะโลชั่นโมชั่นใช่ไหมอ่าใช่ไหมอ่าโอเควันนี้เนยความถามแม่งเยอะมาก
วาววาวอะ
ตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงอยากรู้อ่ะแบบมีแฟนไหมแม่งแบบจะติดต่อได้ยังไงบางทีคนเขาอยากรู้จักเพราะว่ารายการ PLAYBOY SOI เก้านี่นะเราเอาแขกรับเชิญมานี่เราไม่ได้หวงแขกนะ
อ่า อ่า
เราอยากให้คนที่ดูอยู่เนี่ยแม่งเข้าไปถึงเจาะ ไอ จี Facebook ไปแตกติดต่อเนี่ยคือมันมีช่องทางติดต่อไหมเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้หมดเลย
ได้ค่ะก็ถ้าเกิดว่าอยากติดต่อนะคะ
อืม
ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ จี หนูเนยนา N U N O E Y ค่ะ
อืม
N A แล้วก็หรือ Facebook ก็สามารถ search search ได้เลยเนยนาเป็ดน้อย
เออรับงานไหมรับงานไหมรับงานนะงานทั่วไปงานอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> รับค่ะก็
ติดต่อยังไงก็คือไปติดต่อใน ไอ จี นั่นแหละ
อ่าใช่ค่ะก็ได direct มาก็ได้ในใน ไอ จี ก็ได้ใน Facebook ก็ได้ถ้าเกิดว่า search เนยนาเป็ดน้อยก็คือขึ้นเลย
เป็ดน้อย
ใช
นอ่กจากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหม
ค่ะ
เอ้ยอินฟลูเอนเซอร์ที่เราถนัดที่สุดคือบางคนรีวิวอาหารอันนี้อันนี้คือถนัดนะ
อือหือ จริงๆหนูอ่ะชอบรีวิวเครื่องสำอางเป็นคนรักสวยรักงามก็แบบ
อ๋อ
รีวิวแบบการแต่งหน้ารีวิวเครื่องสำอางรีวิวครีมรีวิวอะไรอย่างเงี้ยใช่
เน้นความสวยงาม
ใช่ค่ะเน้นความสวยงามเป็นหลักใช่
อื ม
ก็มีรับรีวิวแบบร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจ้างพวกหนูได้จริง
อืม เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ไหมอย่าง
ก็อย่างไปรีวิวร้านแล้วก็ก็แต่งตัวเหมือนคนไปเที่ยวแบบ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างอย่างน้องอย่างเงี้ยเซ็กซี่กี่เลเวลอย่างเงี้ยอย่างยืนยืนยืน
ร้านเหล้าเหมือนกัน
เลเวลไหน
ยืนยืนโชว์หน่อยอ่ะยืนโชว์หน่อย
จริงเหรออย่างหนูอ่ะจริงๆอย่างนี้สำหรับหนูก็รู้สึกว่า
อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าโปไหมเรียกว่าโป
ค่อนข้างที่จะโปรแล้วใช
สำหรับโปอ่ะอย่างนี้อ่ะห่นึ่งถึงสิบน้องให้ตัวเองเท่าไหร่สมมติความความโปความโป
นึก ความโปรก็ประมาณหกเจ็ด
หกเจ็ดพี่ไมกี้เท่าไหร่อย่างนี้สมมติหนึ่งถึงสิบ
ใช่
ผมมองคนที่หัวใจไม่ได้มอง
ไม่ไม่ผมอยากจะรู้อยากรีวิวอันนี้รีวิวเสื้อผ้าไงพี่พี่ว่าอย่างนี้โปไหมอย่างนี้ธรรมดา
เหมือนน้องธรรมดา
ยังไม่โปนะยังไม่โปยังไม่โป
ไม่โป๊ธรรมดาธรรมดา
อ่าใช่
แล้วแล้วมีมีอะไรจะฝากถึงคนทางบ้านไหม
ก็ จ้างงานได้นะคะก็แบบรับรีวิวแบบร้านเหล้าแบบพวกเครื่องสำอางพวกแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อมาได้หรือว่าอันนี้เป็นอาชีพใหม่ก็แบบใครที่แบบกำลังมีคู่กำลังแบบอยากจะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จ้างเราไปเป็นเอ่อพิธีกรแบบพวกนายพิธีได้
อืม อืมอืม
ตกใจหมด
แห่ขันหมากนู่นเนี่ยคือทำได
ไม่เลยน้อง้
อยากจะฝากด้วยขอฝากเพจด้วยนะคะพอดีทำ
เอาดิฝากดิ
พอดีทำกับเพื่อนค่ะเป็นเพจแบบเอ่อเกี่ยวกับเพื่อนสนิทแบบ
อืม
พากันหาทำอะทำมานั้นทำอันนี้พาไปเที่ยวพาไปแบบคล้ายๆ
อืม อืม
vlog อะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อเพจว่าตตนนก็จะมีเพื่อนอีกคน
อืม ตอตอนอนอ
ใช
บอกเขาเลยบอกเขาเลยไม่ต้องบอกพี่ตอตอนอตอเต่าอย่างเงี้ยเหรอ
่ ใช่ ใช่ค่ะตอเต่าออ่างตตนน
อ๋อโอเคเฟี้ยว
ใช่เป็นเป็นเพื่อนสนิทติวเตอร์ในนาค่ะก็สามารถแบบจ้างไปเอ่อทำคอนเทนต์ได้ใช่ค่ะ
อืม อืมอืม พี่ไมกี้ขอเพลงเพลงหนึ่งเพลงปะ ร้องให้น้องหน่อยแบบว่าเพลงแบบแบบ
เอาเพลงที่เหมาะกับหนูตอนนี้
เออฝรั่งก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
ควรจะเป็นเพลงอะไร
Let me lay your body on the floor.
คุณกับผมผสมกันกายเราสองประสานกันใจเราพันธนาการด้วยรักที่แท้
Let me lay your body on the floor.
ในเมื่อเรานั้นรักกันล้นกันจินตนาการใครว่าอะไรไม่สำคัญไม่มีข้อแม้
No featuring ครับผม
หนึ่งใจที่มี
เอ้า
มันเปี่ยมล้นด้วยรักซึ้งใจ
Yeah
เพียงมองตาฉัน
โอ้โหย
เธอคงรู้
What?
สู่ความหมาย
Yeah.
ผู้ชายคนนี้
Yes.
จึงโชคดีที่มีเธอคู่กาย
Yes.
มีเธอมีฉัน รวมกันจนวันสุดท้ายเฮ้ยสัส
อันนี้คือแต่งขึ้นเองเหรอ
Hey.
ใช่สิจ้า
ใช่
โอ้ยสดๆร้อนๆเลยอ่ะ
Yeah, featuring ครับผม
โอเคสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับผมแล้วเดี๋ยวนะระหว่างที่เราจะแยกไป อี พี หน้านะก็แวะเข้าไปที่ร้านค้าของเรานะครับของเรามีโคตรเยอะเสื้อพิมพ์อย่างนี้เนี่ยขอโทษนะ ตัวนี้นะครับมูลค่าหกร้อยเก้าสิบบาทเสื้อพิมพ์บอสนะฮะมูลค่าหกร้อยเก้าสิบบาท รวมกันจน วันสุดท้าย สวัสดีครับผมแล้วเจอกันนะฮะ กับ อี พี หน้า